正月里天天是新年，
大家见面多亲切。你买腊梅和银柳。
我把春联贴上门楣。
จริงๆแล้วก็มีพี่ๆหลายคนพี่นักแสดงด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นพี่ๆนักข่าวหลายๆคนนะมีพี่กะละแมร์พี่สรยุทธ์นะครับผมมีพี่นกจริยาด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นเหมือนกับครอบครัวกันอยู่แล้วก็ไปถ่ายกันก็แบบว่าเป็นบรรยากาศเป็นแบบว่ากันเองนะครับผมสนุกนะสนุกวันนั้นถ่ายกันก็ หลายคนเลยทีเดียวนะฮะแล้วเสื้อผ้าก็สวย prop ก็สวยนะครับผมทุกอย่างดูเป็นแบบว่าต้อนรับปีมะแม่มะเมียนะฮะมะเมียนะฮะได้แบบว่าค่อนข้างแบบว่ามั่นคงมากๆครับ
正月里天天是新年，
大家新年多欢愉。
你说。
ขออวยพรล่วงหน้านะคะ ก็ขอ ซินเจียยู่อีซินีฮัวไช้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณนะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับผมที่ได้ ให้โอกาสนะครับมากันในวันนี้นะครับผมมาร่วมเป็น โปรโมทนะฮะแล้วก็มาร่วม นำบุญนะไปบอกให้แก่ พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านด้วยกันครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผม
还有，请你听听远处传来炮竹声啊。
นี่ก็เป็นปฏิทินนะ ตรุษจีนนะครับต้อนรับปีใหม่จีนนะครับผมเป็น
มะเมียมงคลได้ทั้งหมด
มะเมียมงคลรายได้ที่จากการขายเนี่ยทั้งหมดนะไปมอบให้กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะในการซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องมือในการตรวจวัตถุระเบิด
ค่ะใช่ อุปกรณ์ อ่ะ
นะให้กับพี่ๆทหารทุกคน
ความพิเศษในปฏิทินของปีนี้นะคะ คือมีครบทุกอย่างเลยค่ะ คือแต่ละวันจะมีคำแนะนำใช่ไหมคะพี่nadech
ใช่ ใช่ก็มีแต่ละวันก็จะบอกอย่างเช่นบอกว่าวันไหนเนี่ยควร ทำอะไรอย่างเช่นวันไหนควรจะออกรถวันไหนควรจะทำการก่อสร้างสร้างบ้านวันไหนควรจะเดินทาง
ธุรกิจอะไรอย่างนี้
ใส่ชุดสีอะไรก็มีนะฮะวันไหนดีวันไหนเป็นวันอัปมงคลอะไรเงี้ยก็จะบอกไม่มีบอกจริงๆครับบอกทุกอย่างเลย
正月里
ค่ะซินเจียยู่อีซินีฮัวไช้นะคะ ขอให้แฟนๆของtruelifeทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ปีนี้แบบว่ารวยๆเฮงๆกันทุกๆคนเลยค่ะ
我把春联贴上门楣。